ทันทีที่มนุษย์เริ่มก่อร่างสร้างวัฒนธรรม สิ่งที่พัฒนาควบคู่กันมานับแต่นั้น คือความเชื่อและศรัทธา ซึ่งกลายเป็นแนวคิดที่ทุกชนชาติล้วนมีสอดแทรกอยู่ในทุกบริบทของชีวิต ในฐานะเครื่องบำรุงขวัญและกำลังใจ เมื่อต้องเผชิญภัย และเกิดความไม่มั่นคงในจิตใจสำหรับประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นชนชาติที่มีวัฒนธรรมเรื่องความเชื่อยาวนานกว่าพันปี จากความผูกพันใกล้ชิดกับการนับถือพุทธศาสนา อันเป็นคติธรรมประจำชาติ เครื่องรางของขลังตามความเชื่อของไทยหลาย ๆ อย่าง จึงมีความเกี่ยวพันกับศาสนาพุทธอย่างแยกไม่ออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือพระเครื่อง รูปจำลององค์พระที่สามารถพกพาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจได้ ปัจจุบันแม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้า แต่ความศรัทธาในพระเครื่องก็ยังไม่มีทีท่าจะเสื่อมคลาย ทั้งด้วยความงานเชิงพุทธศิลป์และด้วยตำนานเล่าขานเรื่องพุทธคุณที่ทำให้ชาวพุทธต่างนิยมหามาไว้ครอบครอง แต่กระนั้นหากย้อนกลับไปในยุคก่อน พระเครื่องที่เห็นกันในปัจจุบันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมายในการเป็นเครื่องรางของขลังแต่อย่างใด ยุคเริ่มแรกพุทธศาสนิกชนชาวไทยจะสร้างพระกันเพื่อเอาบุญ โดยการจัดพิมพ์ขึ้นมาจำนวนมากและบรรจุใส่กรุซึ่งอาจเป็นหีบหรือไห จากนั้นจะนำไปฝังไว้ตามฐานเจดีย์เพื่อที่หากภายภาคหน้ามีใครมาขุดเจอ จะทราบได้ว่าเคยมีพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาถึงบริเวณนี้แล้ว นับเป็นการสืบสานอายุของพุทธศาสนาให้ถาวรสืบไป ถือเป็นบุญใหญ่ที่ชาวพุทธในอดีตเชื่อมั่นและพยายามจะพิมพ์พระให้ครบ 84,000 องค์ ตามจำนวนพระธรรมขันธ์หรือจำนวนเท่ากับอายุ โดยนับเป็นวันก็ได้เช่นกัน พระที่ถูกสร้างในยุคนั้นถูกเรียกว่าพระพิมพ์ จากวิธีการผลิตที่เป็นการพิมพ์ขึ้นมา ซึ่งความเชื่อในการสร้างพระบรรจุกรุเพื่อสืบทอดศาสนาดำเนินมาอย่างยาวนานจนถึงจุดเปลี่ยนในช่วงรัชสมัยรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 4 ที่ประเทศไทยมีความรุ่งเรืองถึงขีดสุดในการค้าขายกับต่างชาติ สิ่งที่เข้ามาพร้อมกันคือ ความเชื่อเรื่องพระกริ่ง จากศาสนาพุทธนิกายมหายาน ผลิตจากโลหะ มีช่องว่างด้านในเขย่าและจะมีเสียงกริ่งกริ่ง เป็นพระที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อให้ผู้เคารพศรัทธา ได้พกไว้สำหรับเป็นเครื่องรางโดยเฉพาะ เมื่อความนิยมของพระกริ่งแพร่หลาย พระพิมพ์แต่เดิมจึงถูกนำออกจากวัดมาพกติดตัวหรือเก็บรักษาตามบ้านเรือนกันมากขึ้น จากที่เคยมีความเชื่อเรื่องการไม่นำพระเข้าบ้าน กระทั่งในช่วงรัชกาลที่ 5 ความนิยมของการผลิตพระหรือวัตถุมงคลเพื่อเป็นเครื่องรางก็เจริญรุ่งเรืองอย่างมาก และส่งต่อมาถึงยุคปัจจุบัน ในยุคนี้แม้จะได้เห็นการพิมพ์พระโดยวัดและเกจิอาจารย์หลายท่านได้ทั่วไป เพื่อให้ผู้ศรัทธาได้หาเช่าบูชา แต่กลุ่มพระเครื่องที่จัดว่าได้รับความนิยมเป็นพิเศษมักจะเป็น พระพิมพ์จากยุคก่อนที่ถูกขุดพบ หรือที่เรียกกันว่าพระกรุแตก โดยพระเหล่านี้มักมีตำนานเล่าขานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่ามีพุทธคุณมหาศาล จากความเชื่อว่าเป็นพระที่ถูกจัดสร้างโดยเกจิชื่อดังในอดีต จึงเป็นที่ต้องการอย่างมากตัวอย่างที่น่าสนใจอาทิ กลุ่มพระเบญจภาคี สุดยอดแห่งพระเครื่องเมืองไทย มีพุทธคุณโดดเด่นรอบด้านประกอบด้วย 1. สมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม สร้างโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ตัวแทนสมัยรัตนโกสินทร์กล่าวกันว่าเป็นที่สุดแห่งพระเครื่องตลอดกาลมีพุทธคุณเพรียพร้อมทั้งหนุนดวงชะตา เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติให้โชคลาภและเสริมบารมี 2. พระนางพญาจังหวัดพิษณุโลก ตัวแทนสมัยกรุงศรีอยุธยา โดดเด่นเรื่องเมตตากรุณาและสวัสดิมงคล ช่วยให้คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดและมีบารมีผู้คนเกรงใจ 3. พระกำแพงสุมกอ จังหวัดกำแพงเพชร ตัวแทนสมัยสุโขทัย มีพุทธคุณเหนียวนำทรัพย์ ช่วยเสริมความเป็นใหญ่ อำนาจวาสนา และไม่มีวันจน 4. พระผงสุพรรณ จังหวัดสุพรรณบุรี ตัวแทนสมัยอู่ทอง มีพุทธคุณเน้นเด่นด้านเมตตาบารมี ช่วยเสริมความเป็นผู้นำ ช่วยให้น่าเกรงขาม ให้รอดพ้นทุกสถานการณ์อันตราย มีโชคลาภ ค้าขายเป็นเลิศ มีเสน่ห์ ขจัดความทุกข์ ให้ความสงบและหนักแน่นต่อจิตใจผู้บูชา 5. พระโรจน์จังหวัดลำพูน เป็นตัวแทนสมัยทวารวดี จึงเก่าแก่ที่สุดในชุด เด่นด้านเมตตามหานิยม อุดมด้วยโชคลาภร่ำรวยทรัพย์และเสริมพลังด้านความแคล้วคลาดคุ้มภัยเป็นพิเศษ จึงทำให้ค่อนข้างหายาก และมีราคาเช่าบูชาสูง เหล่านี้เป็นบางส่วนของพระเครื่องยอดนิยม อย่างไรก็ตาม การหาเช่าบูชาพระเครื่องสักองค์นั้น เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่ง ทั้งการแยกแยะพระแท้กับพระเทียมที่ค่อนข้างจะพบได้มากมาย และการเข้าใจถึงรูปแบบของพระเครื่องแต่ละพิมพ์อย่างถ่องแท้ ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และด้านพุทธศิลป์เพื่อให้สามารถดูพระองค์ที่ต้องการได้อย่างถูกต้องไม่ผิดเพี้ยน สามารถหวังผลในด้านพุทธคุณในส่วนที่ต้องการหนุนนำอย่างถูกทาง